ก็บ่ได้แบบว่าเป็นคนบ่มีสเปกหั้นนะ
อ๋อ สเปกก็บ่มีอีก
อืม
อืมสเปกคือว่าแนวใดหน้าตารูปร่างบ่
บ่มีสเปก
แม่น
แม่น
อื
แต่ว่าแบบถ้าว่าเป็นคนจิตใจดีแบบว่ารักแพงเราหั้นนะก็โอเค
ม โดย
แบบ ลมนำแล้วรู้สึกดีน่ะแม่นจัดเลยบ่ บ่มีสเปกบ่
สเปกบ่มีแต่ประมาณ อือ ก็เว้าบ่ได้เดะเนาะถ้าว่าเราพ้อถ้าเราพ้อแม่น
เพราะว่าเรายังบ่ทันได้คุยบ่ทันได้เห็นกันว่าซั่นซะเนาะ
เราพ้อคนที่ถูกใจเราก็สิแบบนั้นเองดอก
เออ
แบบตกลงปลงใจเองแหล้วเนาะ
อ๋อ
มันเว้าบ่ได้
เออ
ผู้บางคน
แต่ว่า
ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะมาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็เดินทางมานำหมู่นำคู่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่จักความไปเนาะก็เลยแบบมานำหมู่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาหาทางสาวโสดหรือว่าสาวหยังแหละเนาะสาวนวลก็บ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเนาะยังบ่ได้ฮู้ชื่อเสียงเรียมนามเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยกับวันนี้กับทางสาวนวลก็สิเข้าไปโอบไปลมไปดิดน้ำเพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะจังนิดจังหน่อยพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าชีวิตประจำวันเพิ่นอ่าเฮ็ดหยังเนาะพ่อพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะพ่อพี่น้องเนาะทำมาหากินหยังเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยฮะจังไรก็ไปลุ้นไปชมกันเลยพ่อพี่น้องสบายดี
โดยเนาะ ก็เดินทางมาครั้งแรกเนาะ
แม่น ครั้งแรกได้มาฮอด
โดยมาหาสาวโสดครั้งแรกว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จอดถึง
<laughs> ชื่อว่าจั่งใดน้องหล้า
ชื่อนิด
ชื่อนิดเนาะ
ชื่อสาวนิดนะ
โดย
โดย อายุได้จักปีนะ
โดย
ซาวห้าปีสิเข้าซาวหกแล้ว
โอ
โอ้
อื้
ยี่สิบห้าปีเนาะ
มสาวห้าสาวหกปี
เป็นรุ่นเอื้อยสาวสายเนาะ
อืม รุ่นเอื้อยบ่
แม่น รุ่นเอื้อย
อ๋อ เจ้าจักปีคือว่ารุ่นเอื้อย
ซาวสาม
โอ้ ยังน้อยอยู่เจ้าซั้นเนาะ <laughs>
หนึ่งหนึ่งเราเรียนสามปีเนาะ
แม่นเป็นรุ่นเอื้อยสาว
เออแม่นแม่น
สองปีกว่า
สาย สามปี
โดย โดย อืม แต่กี้แต่ก่อนไปไสคือบ่ค่อยเห็นเจ้า
แต่กี้หั้นเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานเดะ เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดเวียกอยู่โรงงานแต่มื้อนี้เป็นมื้อพักเดะ
อืม
ก็เลยได้อยู่เรือน
วันอาทิตย์เนาะ
อืม
แม่น
ปกตินี่สิไปเฮ็ดงานตลอดบ่
ไปเฮ็ดงานตลอด
โอ
แต่เช้าจ้นแปดโมง แปดโมงแลง
อื
โอที
อ ๆ ๆ ๆ
ตลอดเลย
ป๊า มี โอทีอีก
แต่จันทร์จนฮอดวันเสาร์ แม่น
ป๊า เขาว่าแบบอยากพบอยากเจอเจ้านี่เวลาใดซะ
มีแต่มื้อพักวันอาทิตย์
อืมมื้อพักวันอาทิตย์
วันเดียวอะ
แม่นวันอาทิตย์
อื
วันเดียวเนาะ
มื้อเดียว
มเนาะ
กายนั้นก็บ่มีเวลา
โดย โดย
เฮ็ดงานมานี่ได้จักปีแล้ว
หาก็เข้าเฮ็ดเวียกได้ห้าหกเดือนนี่แหละ
โอ้
ยังบ่ฮอดปี
เงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนก็เดือนสองล้าน
โอ้เดือนสองล้าน
รวมทั้งโอ
สองล้าน
ที บ่
แม่น
โอ้ ได้สองล้านกีบ
ค่าแรง
ไปเฮ็ดงานกลางคืนนำแม่นบ่
กะ เอ้อ บ่ บ่มีกะ มีแต่แบบ โอ ที ฮอด ฮอด โอ ที สามชั่วโมง
อืม
อ๋อ
ถ้าสามชั่วโมงนี่ก็คือหลังจากเราเลิกงานตอนวันแล้วก็เฮ็ดโอไปอีก
โอทีเลย
ต่อเลย
โอ้ ต่อเลยประมาณสองชั่วโมง
แม่น สาม
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงนี่ก็ประมาณสิบโมงบ่
บ่ อั่น อั่น เลิกงานน่ะสี่โมงเนาะ เราก็ โอ ที อีกเดะสามชั่วโมงก็เจ็ดโมง
เจ็ดโมงแลง
อืม
เจ็ดโมงเพื่อเมือฮอดเรือนฮอดหยังก็แปดโมง
แปดโมงโอ
อื
หรือว่าสอง้ทุ่มเนาะ
ม
แม่น
เงินเดือนสองล้านถือว่า
โดยๆ
ถูก
อ่าเป็นเงินบาทเราฝั่งไทยแนวใดวะ
สี่ สี่พัน
สี่พัน
ก็สี่พัน
ฮอดบ่ล่ะบ่ฮอดได
บ่ฮอดสามพันปลาย
สามพันปลาย
สามพันปลาย
สามพันปลายเนาะ
สามพันเจ็ดสามพันแปดต่อเดือนเนาะ
แม่น ประมาณนั้นแหละ
แม่น
แล้วกุ้มกินอยู่บ่บัดนี้
โอ้
ก็บ่คุ้ม <chuckles>
บ่กุ้มเนาะ
เอา อั่น ค่าอาหารในโรงงานเดะ เราก็ซื้อ
อ๋อ
บางที อั่น เครื่องใช้หยังมันเบิดเนาะ ก็พอแต่ได้
โดย
ก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน แต่โฮมก็น่าจะบ่ได้
อ๋อ
พอได้แต่ใช้
อือๆ ว่าแล้วก็
โดย ๆ
เครื่องอยู่เครื่องกินใน อั่น โรงงานนี่ก็คือซุมเจ้าได้ซื้อกินเองบ่
แม่น ซื้อกินเอง
อืม เพิ่นบ่ได้เลี้ยงข้าวคือแต่ก่อนบ่
อืม
ข้าวน่ะเลี้ยง แต่ว่าอาหารน่ะเราซื้อกินเองเดะ
อ๋อ กับข้าวน่ะเนาะ
แม่นเลี้ยงแต่ข้าว
อืมอือๆ ๆ
อืม
แต่ก็คือว่าแหละเนาะไทยคือว่าคนลาวเราก็บ่มีเวียกมีการงานเฮ็ดเนาะ
โดย
แม่น
เงินเดือนต่ำต่ำก็พากันเฮ็ดแม่นบ่
แม่น
อืม
เพราะว่า อั่น อยู่แถวนี้มันก็บ่มีเนาะ เรา เราอยู่บ้านก็อยู่ล้าล้าก็เลยต้องไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงงาน
อืม
แม่นแม่นเนาะ
อืมโดย
ดีกว่าเราอยู่ล้าหั้นนะ
ไคกว่าเราอยู่เรือนซื่อซื่อเนาะ
แม่น
มีเวียกมีงานหยังก็เฮ็ดไปก่อน
แม่น
โอ้ โดย ๆ <chuckles>
ก็คือทางเอื้อยนิดนี่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ซั้น
เฮ็ดคือกัน เฮ็ดไร่เฮ็ดนา แต่ว่าได้เฮ็ดช่วยเอื้อยก็มีแต่วันอาทิตย์เท่านั้น
อ๋อ โอ้ ก็คือว่า
บางทีก็เพิ่นก็ให้ลาคือกัน เฮ็ดไร่น่ะ ลาสองมื้อ ให้ลา
โอ้ ลาสองมื้อมาเฮ็ดนานี่นะ
แม่น ลาพักสองมื้อ
อา ก็ถือว่า
ปีหนึ่ง
ช่วยกันหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
ถึงแล้วได้บ่หลายแต่ก็พอได้ช่วยว่าซั้นซะ
แม่น
แม่น
เนาะ
ได้ช่วยเอื้อย
อืมโดยๆ
อยู่กันจักคนซะในครอบครัวนี่
ครอบครัวมี มีสิบเอ็ดคน แต่ว่าออกเรือนก็ยังอยู่นำประมาณเจ็ดแปดคนในเรือน
อืมต่างคนต่างมีครอบครัวแล้ว
อ๋อ เจ้าคือเป็นลูกผู้ที่
ลูก ลูก ผู้ที่สุดท้ายเลยลูกหล้า <chuckles>
สุดท้ายลูกสาวหล้าโอ
ลูกสาวหล้า
ลูกสาวหล้ามูลมังขอนนะ
้ยลูกสาวหล้า <laughs>
อา
เนาะ
ลูกสาวหล้ามูลมังขอน ขอนมาอยู่หม้องเดียวเดะ
อื มแม่
<chuckles> มูล
นๆๆ
<laughs>
มังก็บ่มีเลย
เนาะ
เออ เอ้า จั่งใดจั่งว่าบ่มี
บ่มีเนาะ
มูลมังก็
แบบแบ่งปันบ่
พอแต่ได้เพราะว่าสิแบ่ง
คือเรือนเอื้อก็นา
แบ่งกันก็บ่ได้ เพราะว่าหลายคนมีแต่อาศัยอยู่นำกัน
โอ้ บ่แล้วก็ไร่นา
อืม
สิแบ่งก็
ตากล้าก็พากันเฮ็ดกิน กินนำกัน
แม่น เฮ็ดก็กินนำกัน
อ๋อ
น้อยหลายกินนำ
มันแบ่งบ่
โดยๆ
กันเนาะ
พอแบ่งเดะ ลูกหลายเนาะ
อืมทั้งว่าสิบเอ็ดคนเนาะ
อืม
แม่น
โอ้ ยังโชคดีแต่ว่าบ่เป็นนางสิบสองเนาะ <laughs>
<laughs> ยังผู้หนึ่งบ่
สิบเอ็ดเนาะ
โดยอือ ดีแต่ว่าเป็นสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ยังผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คน อืม โดย ๆ มานั่งมาโอ้มาลมนี่ ทางน้องนี่ได้กินข้าวแล้วบ่
กินอิ่มแล้ว
กินอิ่ม
อิ่มแล้ว
กินข้าวเที่ยงมาแล้ว <chuckles>
แล้วเนาะ อืม ได้หยังกินตอนเที่ยงมื้อนี้
ตำบักหุ่ง <chuckles>
ตำบักหุ่ง โอ้
กินตำบักหุ่ง
เพิ่นว่าอาหารแบบบ้านนอกบ้านนาเราเนาะ
แม่น
ตำบักหุ่งช่วงเที่ยงแซ่บเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs>
แม่น ไปทางใดก็มีแต่ตำบักหุ่ง
อืม
แกงหน่อไม้สองอย่างนี้
เออ
แม่นๆ
โดย ๆ
อาหารหลักเลยเนาะ
ประจำกินบ่เบื่อเลย <chuckles>
อืม แบบกินเวลาใดก็ได้นะเนาะ
แม่น
ต้นบักหุ่งก็อยู่ข้างหลังพู้นล่ะพี่น้อง หมากบักใหญ่เลย
อยากยามใดก็ตำกิน
อุ้ยบ่อยากบ่
ของข้างบ้าน
เออ ของข้างบ้านบ่
โอ้ ของข้างบ้าน
มันเงี่ยงมา
อ๋อ
อ๋อ <laughs> ก็เดี๋ยวว่าเรือนเจ้าบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นเดะ รั้วเดะคั่นไว้อยู่
เออเออ ซั้นบ่
มันเอนมาบะ เบื้องนี้
ฮ้วย มันเอนมาทางเราก็ของเราแหละเนาะ
อ๋อ
<laughs> เออ จ้า พี่น้องเอ้ย อ่า มาหาเพิ่นมื้อนี้ก็คือเราก็มาหาเพิ่นครั้งแรกเนาะ
แม่น
ก็คือว่าทางเจ้านี่เป็นสาวโสดบ่
แม่น
โสด
โอ
ยังบ่ได้ผ่านชายจักคนบ่
้
ยังแหล้ว
ยังเอ
อ๋อ
<laughs>
อ
โสดจริงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่ายังโสดแบบยังบ่เคยมีแฟนมีหยังเนาะ
แม่น บ่มีบ่มีเวลาได้ลมดอก
อืม
เพราะว่าเฮ็ดแต่เวียกนะ บ่มีไผเห็นซ้ำ
อ
เขาบอกวันอา
อืม
ืม
ทิตย์ก็บ่ได้สู่ไปไสเนาะ ไป ไปเวียกก็หกโมงเช้า มาแปดโมงก็ค่ำแล้ว
ก็
อ๋อ
เอาเวลาพักผ่อนว่าซั้นซะเนาะ
แม่น พักผ่อน
เมื่อยเนาะ
เมื่อยมาฮอดเรือนก็ได้พักผ่อน
เออก็เลย ก็เลยบ่ได้โอ้ได้ลมกับผู้บ่าว
แม่น
ก็เลยกลายเป็นบ่มี เออ
ไปหลิ้นไปเที่ยวไสก็บ่ได้ไปเนาะ
<chuckles>
บ่มักไปบ่
อ๋อ โดย
ก็ถ้ามีเวลาก็ไป บางครั้งซื่อซื่อไปโดนโดนเทื่อ
เออ ๆ ๆ
ถ้าเว้าง่ายง่ายก็คือแบบ
อืม
อ่า เจ็ดแปดโมงก็เข้างานเด้
แม่น
บัดเลิกงานมาก็เจ็ดโมง
อืม
ก็ดึกแล้วเนาะ
แปดโมงแลงเนาะ
แปดโมงเพื่อมาอาบน้ำกินข้าวอยู่เรือนอีกก็เก้าโมงสิบ
โดย
แม่น
โมงเพื่อได้นอนพักผ่อน
มันก็บ่มีเวลาใด
อืม
แม่น
สิเราสิพักผ่อนไปเที่ยวเนาะ
แม่น
อืม
อืมโดย
วันอาทิตย์ก็
ๆ
ซักเครื่อง
อา
เมี้ยนบ่อน เมี้ยนเรือนเมี้ยนชานเนาะ
อา
อนามัย
อืม
ก็พักผ่อนบ่ได้ไปไสวันอาทิตย์ก็
แม่น
อื
ซักเครื่อง
ม
ๆ หยุดแค่วันเดียว
รีดเครื่องเข้างาน แม่น
หยุดวันเดียวเราก็บ่มีเวลาให้ตัวเองแน่เนาะ
นอกจากว่าเป็นเทศกาลแล้วโรงงานเขาหยุดให้มื้อสองมื้อแล้วจั่งได้มีเวลาได้ไปเที่ยวไปหยัง
อื
อืม
ม โดยเนาะ อันนี้ก็คือทางเจ้านี่เป็นสาวโสดนี่เปิดใจบ่
เปิดใจ
เปิดใจเนาะ
เปิดใจ
แม่น
อ๋อ คักแน่แล้วบ่
แม่นแหล้วเนาะ
คักแน่แล้วเนาะว่าซั้น
ก็อยากมีคนคุยอยากมีคนลมค่ะ
พร้อมแล้วบ่ อืมยัง
อืม
ยังคุยหรือว่าแนวใด แบบคุยไปก่อนเนาะ
แม่น
อ
โอ
ถูกืใจค่อย้
ม
ก็อยาก
ว่ากันอีกทีว่ะ
เออ <chuckles>
<laughs> ลมกันถูกใจก็ โอ้
เออ เรื่องหัวใจนี่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
แม่น ก็ต้องเว้ากันให้เข้าใจเนาะ แม่นเห็นกันแล้วสิเอาโลดก็
เออ
อาแม่น
บ่ มันก็เป็นไปบ่ได้
โอ
ๆๆ
เราก็ต้องได้เว้ากันเข้าใจกัน
้
มัน
โดย
โดยแม่น
จั่งเนาะ
แม่น
แม่นอยู่เรื่อง
ลมกันมื้อหนึ่งสองมื้อก็ ก็ยังบ่ทันได้รู้ใจกัน
เออ
ต้องลมกันไปโดนโดน
แม่นคุยกันไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
โดยโดย
แม่น
คือว่าแหละเรื่องความรักนี่ก็ เราเห็นกันปุ๊บปั๊บก็สิตกลงปลงใจโลดก็บ่ได้เนาะ
แม่น สมมุติเอาไปแล้วผัดเป็นแนวใหม่อีกเดะสะ
เราก็ต้องคุยกันก่อน
เราก็ต้อง
<chuckles>
อั่น
ก็เว้าบ่ได้เนาะเรื่องนี้ก็อีก บางคนก็คุยกันสองสามมื้อก็เข้าใจกันก็มีเดะเนาะ
ผู้ใดใจร้อนบ่
<laughs> แม่น <laughs> ถ้าว่าใจร้อน
ใจร้อน หากแต่ว่าถ้าใจร้อนต่อกันนี่ก็เอาไปแล้วก็ย้านบ่เป็นเรือนเป็นชานว่าซั้นซะเนาะ
แม่นเราก็ต้องเบิ่งกันไป
อืม ต้องเบิ่งกันไปก่อน
หรือบ่ก็ ถ้าถูกใจก็เว้าบ่ได้เนาะ
อืม
แม่น <laughs> คือก็สิรอบ่นานเนาะ
เอาก็มี <laughs> แม่น
อา
เออโดย ก็เบิ่งกันไปก่อนเรื่อยแหละ บ่แล้วก็ช่วงศึกษาดูใจเนาะ แม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้คือว่าบ่ได้มี อ่า หนุ่มใดคุยอิหยังเลยบ่หรือว่าแนวใด
ก็
หรือว่ามีอยู่
มีก็แบบ ก็ลมไปซื่อซื่อหั้นนะ แบบเขาก็แชตมาเล่นตามแบบเราผัดคนโสดเนาะ ก็เขาแชตมาทักทายมาแชตเล่นแชตหัวซื่อซื่อ
อ๋อ
แต่ก็ยังบ่มีคนแบบว่าสิมาแบบจริงใจตกลงปลงใจหยังก็ยังบ่ทันมี
โดย อื
ก็มีแต่แบบ
อ๋อ
มอือ ๆ
แชตถามแชตหยังแบบนี้นะ
แชตถามแบบถามข่าวถามคราวแหละเนาะ
ถามข่าวถามคราวแบบแม่น
ผู้บ่าวกับผู้สาวมันก็ต้องแบบนี้แหละ <laughs> ก็ต้องคุยกันก่อนคือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<chuckles>
ว่าสิให้คุยแล้วตกลงปลงใจเอาโลดก็บ่ได้อีกเนาะ
อ่าแม่น
แม่น
มันก็ขึ้นอยู่กับสองคนคุยกันอีก
แม่น
ก็คือเอื้อยเปิดใจนี่มีแบบว่าจำกัดอายุบ่หรือว่าจั่งใด
เออ
อายุก็
เออ แม่นบ่มีอยู่บ่
ก็บ่สำคัญเดะ ถ้าว่า ก็บ่ได้แบบว่าเป็นคนบ่มีสเปกหั้นนะ
อ๋อ สเปกก็บ่มีอีก
อืม
อือสเปกคือว่าแนวใด
บ่มีสเปก
หน้าตา รูปร่างบ่
แม่น
แม่น
อื
แต่ว่าแบบถ้าว่าเป็นคนจิตใจดีแบบว่ารักแพงเราหั้นนะก็โอเค
ม โดย
อืม แบบ ลมนำแล้วรู้สึกดีน่ะแม่นจัดเลยบ่ บ่มีสเปกบ่
สเปกบ่มีแต่ประมาณ อือ ก็เว้าบ่ได้เดะเนาะถ้าว่าเราพ้อถ้าเราพ้อแม่น
เพราะว่าเรายังบ่ทันได้คุยบ่ทันได้เห็นกันว่าซั้นซะเนาะ
เราพ้อคนที่ถูกใจเราก็สิแบบนั้นเองดอก
เออ
แบบตกลงปลงใจเองแหล้วเนาะ
อ๋อ
มันเว้าบ่ได้
เออ
ผู้บางคนก็ยัง
แต่ว่าที่
โดย
นั่น
เล็งไว้ในใจแบบมักคนต่ำ คนสูง ผิวขาว ผิวดำบ่ จั่งซี้หั้นนะ มีบ่
ก็เรื่องผิวนี่ ผิวขาวผิวดำได้ แต่ว่าก็อยากได้คนสูงกว่าเราแหน่หั้นแหละเนาะ <chuckles> ได้ส่ำ
โดย
อ๋อ
กันมันก็เนาะสงสาร่ลูกเดะ
แม
โอ
ที่เกิด
นๆ แม่
้ <laughs>
<chuckles>
<laughs>
อา
อ้านักคิดอนาคตเลย <chuckles>
แบบคือเจ้านี่ แบบคือเจ้านี่แบบคนแบบความสูงหยังเจ้าเท่าใดซะตอนนี้
ความสูง
สี่ ร้อยสี่สิบปลายพู้นจักเลานี่
ร้อยสี่สิบห้า
หั้นเด
ร้อยสิบสิบห้าสี่สิบห้า
อืมประมาณร้อยสี่สิบห้า
อาข้อยร้อยห้าสิบกว่า
อืม บัดนี้เจ้าก็เลยอยาก คะว่าคบ อ่า ผู้บ่าวก็อยากได้ผู้ใหญ่สูงกว่าแหน่
แม่น
ร้อยห้าหกสิบเนาะ
อ๋อ
ห้าหก โอ๊ย ห้า ร้อยหกสิบ เจ็ดสิบซะ
โอ
ขึ้นไป
โอ้ เจ็ดสิบ
้
สูงเติบใด๋ เจ้าสิเพียงบ่าไหล่เพิ่นใดบัดนี้
หกสิบก็ได้ หกสิบก็ได้ <chuckles>
อ๋อ
<laughs>
โดย เพราะว่าเราก็สมมุติว่า
เพราะว่าผู้ชายห้าสิบก็คือว่าเตี้ยเดะเนาะ
เออ
บ่คือผู้หญิง
แม่น ๆ
อ๋อเพิ่นเนื้อใหญ่เนาะ
คือผู้หญิง
แม่น
อืม
คันว่า
นี่สมมุติว่าเราคบกันมาแล้วก็ยังไคแหน่เนาะ
ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบซะเนาะหกสิบ
แม่น
โดยโดย
ที่ว่า
ปลาย
แม่น
<chuckles>
ก็โอเค
โอเคส่ำนะ อันนี้โลดเอาบ่ได้แล้วเมียก็เตี้ยผัวก็เตี้ยมันฮ้วย
ลูกเดะซั้นบัดนี้ <chuckles> สง
ลูกออกมาก็เตี้ยแหล้วเนาะ เอ
<chuckles>
อ
สารลูก <chuckles>
ก็แม่นความเลาแหล้วเนาะ
สงสารลูกแม่นแม่นความเลาอยู่
อาเพื่ออนาคตต่อไป
โดยโดย
อา
แล้วบัดนี้คือเจ้าเปิดใจมานี่
โดย
อ่า ได้จักมื้อแล้วเกาะ
เปิดใจบ่
แม่น จะ ข้าเจ้าเปิดใจมานี่ครั้งแรกบ่หรือว่าแนวใด
เออ อั่น
มี มีช่องมาเปิดอยู่บ่
มีช่องหนึ่งมา
ช่องของ อ่า บ่าวลาวบ่
แม่น
โอ
อืม
้
ก็
ทางบ่าวลาว อาจารย์เราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
โดยเนาะ
ก็เลย อ่า สองเทื่อนี้แม่นบ่ซื้อ YouTube มาถ่าย
แม่นสองเทื่อแล้ว
อ๋อ
หา
อ๋อ
อ้อ
ก็สองเทื่อนี้
สองเทื่อคือเป็นคนซุมเรานี่เองเนาะ
ๆ โดย
โดย
โดย แล้วบัดนี้ทางเจ้านี่เปิดใจได้แบบ ถ้าอยากมีทางติดต่อได้ติดต่อทางใด
ติดต่อทาง Facebook LINE ก็ได้
ทางเจ้าบ่
โดย แม่นแม่น
เออ แล้วทางเจ้านี่พร้อมคุยพร้อมแจกเนาะ
ก็พร้อมให้เนาะ
แม่น
พร้อมบ่
พร้อม
อ๋อ อ่ะ แจกมาเลยบัดนี้เนาะ ที่
เดี๋ยวสิ
อืม
อยากมี เอฟ ซี สาวไลติดต่อเนาะ
มีสนใจเนาะอืมแม่น
แม่น
เออ
ๆ
บางทีเพิ่นสนใจอยากโอ้อยากลมนำสาวโสดเนาะ
แม่น
ส่วนหลายแหละมักเล่น LINE มีแต่แจก คิว อาร์ code
แจกแต่ คิว อาร์ code บ่อ๋อ
โดย
แบบนั้นก็ได้บ่เป็นหยัง
ได้บ่ คิว อาร์ code แบบเออ
เพราะว่า เออ เพราะว่า คิว อาร์ code เนี่ยมันจะแชตหรือว่าคุยกันง่ายกว่า
ง่ายกว่า อืม
แม่น เพราะว่า Facebook หั้นบ่ได้สู้ได้เข้าหั้นนะ
โดย โอ
โทรศัพท์ความจำเต็ม
้ <laughs>
YouTube ก็ยังบ่อันนั้น
อ๋อความจำเต็ม
อ๋อ
แม่น แบบว่าต้องได้
เอา คิวอาร์ code เอาก็ได้
ลบถิ้ม
อืม
Facebook มันอันนั้นหลายโพด
แบบคือว่าแหละเพื่อนหลายเนาะ
โดย
<chuckles> เพื่อนหลายความจำได้เต็มว่าซั่น รับไผบ่ได้แล้วตอนนี้
แม่น
รับได้แต่ทาง LINE ว่าซั่น
เด้ คิว อาร์ code
อ๋อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ คิว อาร์ code LINE ของเพิ่นเนาะ
หน้าจอโทรศัพท์ก็
อืม
หมุนเบิดแล้ว
คือตกแตกคักแท้เนาะ
ว่า โทรศัพท์เพิ่นก็เป็นมีแต่ LINE อัน
โอ้ยเนาะ
แตกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อะ ซับสายเจ้า อย่าว่าเจ้าก็อยากเบิ่ง
โดยโดย อยากเบิ่งคือกันแหล้วเนาะ เผื่อว่าเอฟ
เออ
ซี เพิ่นก็อยากได้เนาะ คนผู้งามสาวงาม
<chuckles>
แม่น
<chuckles>
สาวงามไผก็อยากได้อยากคุยนำแหละเนาะ
แม่น
อืมโดย
นี่เนาะสิเป็น
ๆ
คิว อาร์ code ของ อ่า สาวนิดเพิ่นเนาะ ถ้าว่าผู้ใดค้นหาบ่เห็นหรือว่าบ่ได้ก็สามารถทักเข้ามาหาสาวสายอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
อืม เนาะ
อ่า
ก็นี่เด้อเนาะ สาวนวลก็ได้ คือมืดๆเนาะ หรือว่าเบิดซุนี้บ่
แบตมันอยากเบิด แบตมันเสื่อม
แบ
เนาะพ่อ
อืม
ตเสื่อมบ่
แม่พี่น้องเออ
<laughs> แม่น
แบตโทรศัพท์ก็เสื่อม
โทรศัพท์ก็หมุนเบิดแหละ
อ่าไปเฮ็ดจั่งใดให้หน้าจอโทรศัพท์แตก
โดยเนาะ
แม่น
ปานนี้
นั่งทับบ่
มันอันนั้น บ่ มันแบบว่าถือเครื่องหลายผัดโทรศัพท์บ่ได้ใส่กระเป๋าหั้นนะ
อื
จับแบบซี้
ม
หิ้วจั่งซี้ผัดหลุดมือตกลงเลย กล้องก็ กล้องก็ออกแล้วก็เอาสก๊อตมาติดไว้
โอ้ <laughs>
<laughs> โอ้ยโทรศัพท์ผู้สาว
ติดไว้
แบบกล้องออกเนาะ
เพิ่นเนาะ
โดยโดย
แม่น
โดย โดย ยังเงินยังนำหลังโทรศัพท์เจ้าน่ะ
โอ๊ยมันเป็นแบบขวัญเงินอิสังหั้นนะ
บ่
ดอลลาร์บ่
ก็เดี๋ยวว่ามีเงินอั่น
เงินเดือน
ดอลลาร์
บ่ สองอันนั้นหนึ่ง
แบบคอนว่าซั่นซะ
เพราะเป็นอั่นขวัญโทรศัพท์มักใช้อะนะ
โอ้
อ๋อ
โดย โดย
อืม โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่าแล้วเลาก็แจกได้แต่ LINE เนาะ
แม่น
ทางเฟซนี่คือว่าเต็มแล้วว่าซั้นเนาะ
ถ้าว่าแจกไปก็ add เข้ามาคือสิบ่ได้บ่
เฟซ เอ่อ เฟซน่ะแม่นบ่
โดย
ได้อยู่แต่ว่า อั่น ส่วนหลายแล้วบ่ได้สู้เข้าหั้นนะ
โอ
ส่วนห้ ลายบ่ได้สู้เข้าแล้วบ่มีเวลาตอบ Facebook หั้น
เขาว่าย้านแบบ
โดย
เอฟ ซี หรือว่าทางผู้บ่าวแพรวเข้ามาก็ย้านเราบ่ได้ตอบบ่ได้รับเพิ่นเนาะ
แม่น ก็เกรงใจตัวนั้น ถ้าว่าเป็น
อืม
LINE แหละ
เพิ่นสิว่าเงียบเนาะ
แม่น LINE แล้วได้
อืม เพราะว่าส่วนหลายเจ้าเด่นทางนี้เนาะ
แม่น
โดย โดย อา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่า เพิ่นนี่บ่ค่อยเข้าไปเล่นทาง Facebook
แม่น
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ค่อยเล่น เพราะว่าเป็นเพราะหยัง คันว่าเพิ่นเล่นนั่น เพิ่นสิเล่นทาง LINE คัน เอฟ ซี เข้าไปทางนั้นนั่น เพิ่นสิบ่ค่อยตอบ
แม่น
แม่น
ว่าความจำ
สิบ่ได้ตอบ
อืม
เต็ม
แม่น
จักหน่อยสิว่าเอฟ
ก็แบบ
ซี สิว่าเราขี้คุย
มันค้างโทรศัพท์น่ะ
แม่น
มันถ้าว่ามีหยังเข้ามาหลายหลายมันร้อน
อืม อือ ๆ ๆ
มันค้างแล้วก็แบต
มันรุ่นใดโทรศัพท์เจ้าน่ะ
iPhone เจ็ด Plus แต่ว่าแบตมันอยากเสื่อมแล้ว มันร้อนแล้วบางทีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดับไปเลย
โอ้
โอ
โอ้เสื่อม้แรงเนาะ
แชตอยู่ดีดีก็ดับ <laughs>
คือว่า
<laughs>
เสื่อมแรงถือ
แบอ่าแบตเสื่อมแรงเลย
เสื่อมแล้วแบบ
โดย ๆอ
โดย
อาศัยตูดไปซื่อ
า
<chuckles>
<laughs> พอได้อันนั้นนะ
ตูดถูๆไถๆไปบัดนั้นเนาะ <chuckles> โดยแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อา ถ้าผู้ใด อ่า สนใจเนาะ บ่ได้ก็เบิ่งสิขออนุญาตเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ย หน้าจอโทรศัพท์เพิ่น
สต็อปบ่
ดับแล้วบ่จักเนาะ
ดับแล้วบ่
โอ้ นี่เด้แม่พี่น้องเอ้ย แตกแล้ว ป๊า ผู้บ่ได้ไป
แตกร้าวเบิด
แตกร้าวเบิดเลย
ไปเนาะ โทรมาหาเจ้าบัด
จักผู้ใดอันนี้ก็ โอ้ย คือสิแม่นเอฟ
<laughs>
ซี ข้อยแหละเนาะ <chuckles> แตกเบิด
อื ม
เอฟซีหลายเนาะสาวไลเข้าตลอด
แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อา ผู้รูปเพิ่นเด้ซะนี่เนาะอาคือสิเป็น
<laughs> รู้
อ่า
หมู่คู่งานดองของหมู่แล้วก็ถ่ายรูป
รูปอ่าหมู่คู่
อืม
คู่
เออ โดย ๆ ๆ
หมู่เพื่อนแต่งดองเบิดแล้วบ่ แต่งงานเบิดแล้ว
หมู่อะเอาผัวเบิดแล้ว ได้ลูกสองลูกสามเบิดแล้ว
โอ้
โอ้
เหลือ
ยังเหลือแต่
<chuckles>
แต่เจ้า
เจ้า
ถือว่าเจ้าอยู่เฮิงเติบซั้นเนาะ
แม่น
ครองโสด
โดย
เขาเจ้าก็เอาลูกเอาผัวเขาก็ไปอยู่แบบต่างคนต่างไปอยู่ไกลหั้นนะ
โดนกว่าหมู่เนาะ
แบบไปอยู่บ้านผัวบ้าน
ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลนะเนาะ
แม่นต่างถิ่น แม่นเขาก็
แล้วบัดนี้เจ้าก็เลยครองโสดอยู่ผู้เดียวก็เลยกลายเป็นคนบ่มีหมู่บัดนี้
แม่น อยู่บ้านบ่มีหมู่ แม่น
อา หมู่ก็เอาคู่เอาคิงเบิดแล้ว
บางทีก็ ถ้าว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานก็ ก็ยังดีหน่อยหนึ่งเดะ เพราะเรามีหมู่มีคู่หลายคน พอได้ปากได้เว้าก็บ่เหงา
อืมอือ
อื
ๆๆๆ
อยู่โรงงาน
ม โดย ๆ
มาบ้านก็เงียบเหงาจั่งซี้แหละ เหงาอยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่เนาะ
โดยเจ้าก็เลยอยากเปิดใจหาคนคุยบัดนี้
แม่น
ถ้ามักนี่คือมักแบบ
เออโดย
แบบใด แบบ อ่า คู่ชีวิตนะ เว้าก่อนเนาะ เราก็เผื่อว่าเพิ่นรับรู้หลายผู้หลายคนเนาะ
เออ
คู่ชีวิตนี่มักแบบใด รวยหรือจน
ก็พออยู่พอกินเนาะ
พออยู่พอกิน
ดุมั่น ดุมั่นทำมาหากินเนาะ
บ่ถึงขั้นว่ารวยเกินเนาะ เอาพออยู่พอกิน เพราะว่าฐานะเราก็บ่ได้ถึงขั้นว่าร่ำรวยเนาะ
แม่น
มาสร้างมาสานำเราเนาะ
โดย
แม่น
อืมพร้อมเพรียงกัน
บ่แล้วก็เอา บ่แล้วก็เอาส่ำฐานะเราว่าซั้นซะ
อืม
แล้วแต่วาสนาเราเนาะ
อืม
สิพ้อคนแบบใด
แม่น แล้วแต่บุญวาสนาเราสิไปฮอดไสว่าซั้นซะ
แม่น
คู่ คู่ครองชีวิตเรานี่สิเป็นไผเราก็ยังบ่รู้
แม่น
แม่น
ผู้บ่าวเดะซะเอื้อยแบบ
อา
ผู้บ่าวไทยบ่ ผู้บ่าวลาว หรือว่าต่างประเทศที่เอื้อยมัก
ก็แนวใดก็ได้
จั่งใดก็ได้
แนวใดก็ได้
เพราะว่าเป็นคนบ่มีสเปกอยู่แล้ว
<chuckles>
แต่ขอแต่เป็นคนดีนะ
อ๋อ
จริงใจกับเราก็พอแล้ว
รูปร่างหน้าตาเพิ่นก็บ่ติ
โดย
ขอแต่ว่าเข้าสเปกและเข้าลมกันได้หั้นนะ
แม่น อายุก็บ่อันนั้นบ่เอื้อย อายุก็บ่จำกัดบ่
อืม
อายุบ่ ก็
โดย
เรื่องอายุเนาะ
ถ้าว่าถ้าว่าลมกันได้ก็โอเคนะ
โอ้โดย
อืม บ่ได้ถึงขั้นว่า
อย่างอย่างว่าสูงสุดก็หกสิบลงมาเนาะ
อืม บ่ได้ถึงขั้นว่าจำกัด
ห้าสิบ
ห้าสิบลงมา
อายุเนาะ อ
ห้าสิบลงมา
<chuckles>
า โดย ขอแต่ว่าคุยกันเข้าใจนะเนาะ
แม่น
คุยกันเข้าใจแล้วคิดไปว่า เออ ข้อยมักเจ้า เจ้ามักข้อยก็พร้อมสิไปนำกันก็ถือว่าตกลงเลย บ่ได้ว่ายากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <chuckles> ลองโอ้ลองลมลองคุยกันเบิ่งเนาะ
แม่น
เพราะว่าทาง LINE เราก็แจกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อืมเนาะ ว่าจั่งใด
ถ้าติดต่อบ่ได้ก็คือติดต่อทางเราต่อเนาะ
แม่น คันติดต่อน้องเพิ่นบ่ได้ก็
ให้พัวพันมา
ลองติดต่อมาทางช่องสาวไลหรือว่าโอ้ลมมาถามเบิ่งก่อนก็ได้เนาะ
แม่น
เรื่องราวของน้องเป็นจั่งใดแบบใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็หลักๆก็คือรู้กันในตอนนี้หรือว่าอยู่ในคลิปนี่แหละ ว่าคำถามน้องเพิ่นแต่ละคำถามนี่แบบใดเนาะแม่นบ่
แม่น
โดย
โดยเราก็บ่อยากเว้าหรือว่าบ่อยากเอ่ยไปเอง
แม่น
ว่าซั่นซะ
ต้องคุยกัน
อ่าต้องคุยกันเองก่อนเรื่องความมักความรักมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามเนาะสาว
แม่น
มันเออ
ขึ้นอยู่กับสองคน
ก็ขึ้นอยู่กับสองคนอีก
แม่น
อีกอย่างทั้งสาวไร่นี่บ่ได้เกี่ยวข้องนะถ้าคุยกันแล้วนะ
แม่นทางเราบ่เกี่ยวข้องเนาะ
อยู่นำซุมเจ้าคุยกัน เออ
แม่น
ถ้ามีหยังก็คือว่าหั้นแหละติดต่อมาทางเรา
เออ
เจ้าสองคนเนาะ
ได้
โดย
ลมกันเอาเองหั้นนะ
ลมกันเอาเองหั้นนะว่าซั่นซะสาวไร่นี่ได้แต่เป็นสะพานความรักแล้วก็ไปหาผู้สาวหรือว่าหาคู่ให้หั้นแหละเนาะ
โดย
โดยสิสมหวังหรือผิดหวังเราก็บ่รู้นำตัวนี้ขึ้นอยู่กับสองคนคุยกันนั่นแหละ
แม่นแม่น
อ่าให้เข้าใจจุดนี้นำเนาะโดยโดยเนาะภาษาจั่งใดก็เราก็มาโอ้มาลมมาคุยนำน้องเพิ่นก็โลนพอ
แม่น
แม่น
สมควรแล้วเนาะ
แม่นแม่น เทื่อเพิ่
โดย
จั่งใดก็
นอยากมีเวียกมีงานเฮ็ดเนาะ
ย้านเพิ่นมีเวียกมีงานเฮ็ดคือว่ามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์
ให้เพิ่นพักผ่อนเนาะ
ถือวันหยุดเพิ่น
แล้วก็
เราก็มีโอกาสมา
วันหยุดของเพิ่น แล้วก็ให้เพิ่นพักผ่อนซะมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
คือสิเมื่อยเติบเนาะน้องล่ะ <laughs> โดยโดยป้าสาวจั่งใดทั้ง
ธรรมดา
รูปร่างหน้าตาเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอื้อยสามคนก็ สิได้เดินทางกลับเนาะซั้นเนาะ
แม่นแม่น
โดยสบายดีเด้อน้องล่ะ
สบายดีสบาย
สบายดี สบายดี โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ทางสาวนวลก็มาหาทางสาวโสดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็ได้โอ้ได้ลมนำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือเพิ่นก็เป็นพนักงาน อ่า โรงงานกล้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินเดือนสองล้านกว่ากีบเนาะ อ่า สองล้านเต็มเนาะ สาวนวลก็ว่าผิด แต่ก็เป็นเงินบาทเรานี่ก็ประมาณอยู่สามพันกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะ โดยเพิ่นก็แบบว่าอยากเปิดใจหาคนคุยแหละพ่อพี่น้องเอ้ย อยากโอ้อยากลมนำเพิ่นเนาะ ถ้าว่าถูกใจก็บ่แน่บ่นอนเพิ่นว่า ก็คุยกันบ่เหิงก็ตกลงเลยเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อายุยี่สิบหกปีแล้วเนาะพ่อพี่น้องก็พอพร้อมสร้างครอบครัวได้แล้วประมาณนี้เนาะ โดยถ้าว่าขี้ร้ายหรืองามเพิ่นก็บ่ติเนาะพ่อพี่น้อง ขอแต่ว่า อ่า ลมเข้ากันแล้วก็โอเคเพิ่นว่าเนาะ โดยอ่ะก็สิประมาณนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อนเนาะ ไปพบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี